ทุกคนวันนี้เรามาเปิดโลกความสนุกมหาศาล เมกา ฮาร์เบอร์แลนด์ เดอะมอลล์ไลฟ์สโตร์บางแค ในธีม AQUA WORLD มหานครหฤหรรษ์มหัศจรรย์ใต้สมุทรแต่เดี๋ยวก่อนเจ้า blue rainbow friends ได้ไล่ตามพี่ปื้มกับน้องโปรดมา เขาตามเรามาทำไมกันนะ
ไปแล้วเจ้าบูมาแล้ว
ไปตรงไหนอ่ะพี่ปื้มไปทางไหนครับเร็ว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 ไปทุกคนน้องโปรดอยู่ไหนมาเร็ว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  เจ้า blue rainbow friends ตามเรามาแล้วทุกคนไปไปไป อยู่ไหนครับ ไปตรงไหนครับอ๋อ เราจะลงสไลเดอร์ยาวนี้ใช่เปล่า ไปเลย โอ้โหไปเลยแม่ตามเลยครับ เอ๊ะพ่อไปด้วยนะ ทุกคนหลบว้า สามารถแข่งกันได้ด้วยนะ ลงไปแล้วกดปุ่ม stop ด้วยนะ สตาร์ทแล้วฟังสัญญาณ ไปเลยไปเลย ใครจะชนะครับโอ้ฝั่งซ้ายพี่ปื้มชนะ ไปครับว้าว ว้าว
พี่ปื้มชนะพี่ปื้มชนะ
พ่อสไลด์เร็วมากพ่อเห็นครับไฟข้างบนพี่ปื้มชนะเลย ทีละคนเลยนะ ว้าวพี่ปื้มไปแล้วน้องโปรดตามไปเลย ว้าว
เจ้าบูมาแล้ว
ไปแล้วทุกคนขึ้นหอคอยไปเลยเจ้าบูตามก้นมาอีกแล้วเร็วน้องโปรดผ่านได้ไหม ไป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 เร็ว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  ถ้าใครปีนช้าเจ้าบูจะจับขาเราไป โอ้น้องโปรดขึ้นด่านที่2แล้ว ไปไปไปครับนี่ครับหอคอย มีความสูงทั้งหมด5ระดับเลยนะทุกคนเมื่อถึงเราจะได้เล่นสไลเดอร์ด้วยนะ เร็วเจ้าบูมาแล้วขึ้นมาได้แล้ว เร็ว น้องโปรดผ่านได้แล้วเหรอ ไหวไหม โอ้ยเหยียบพี่ปื้มเลยเหรอ สองมือมา ดันตัวขึ้นมา ลอดรูนี้เลยน้องโปรดเหยียบ เร็วด่านสุดท้ายแล้ว ด่านสุดท้ายแล้ว โอ้พี่ปื้มขึ้นมาแล้ว เรารอดจากเจ้าบูแล้ว โอเค พี่ปื้มจะเป็นคนสำรวจในท่อนี้นะทุกคนไปบ๊ายบาย อุ้ยทางนี้มีสะพานเชือกด้วย เลย น้องโปรดผ่านได้ โอเคน้องโปรดผ่านสะพานเชือกได้ โอเคไม่มีใครเขย่าแน่นอน ทางนู้นปลอดภัยไหมน้องโปรด ทางนู้นมีเจ้าบูไหมได้ใช่ไหม พอไปทางนี้นะทุกคน เอ๊ โอ้ยเจ้าบูไม่ได้อยู่ทางนี้ทุกคน โอ้ ทางนี้อะไรอ่ะ
เจ้าบัวมันข้ามมาตรงนี้ไม่ได้มันตาย
อ๋อมันต้องโดนอันนี้กระแทกแน่เลยโอเค งั้นเราปลอดภัยแล้วไปทางนี้ แต่ตอนนี้เราหากับพี่ปื้มไม่เจอนะทุกคน ไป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 
มีคนจับอยู่ในข้างล่างนู้น
วาโลจำอยู่ด้านล่างเหรอโอ้โหจอใหญ่มากๆเลย นี่ทุกคนต้องเดินทรงตัวให้ได้โอ้โห โอ้เสียวเลยเหรอ มีแผ่นอะคริลิกอยู่เดินได้ เดินได้เดินได้เดินได้ โอเค โอเคไม่มีอะไรไม่มีอะไรไม่มีอะไรต้องกลัว เราไปอยู่ในบ่อบอลก่อนไหม อุ้ยลงรูได้เหรอ โอ้ เฮ้ยนั่นไงพี่ปื้มอยู่ข้างล่างนี่ลงสไลเดอร์นี้ต้องเจอพี่ปื้มแน่เลย ไปเลย รอก่อนนะน้องปอด ว้ายลงมาเจอบ่อบอลเลยอ่ะ พี่ปื้มหายไปพี่ปื้มหาเราไม่เจอแน่เลยอ้าวพี่ปื้มมาแล้วไปซ่อนอยู่ที่ไหนมา
พี่ปื้มหลงมา
หลงทางเหรอ ไม่เจอเจ้าบูใช่ไหม เจอเจ้าบูระหว่างทางป่ะ
เจอแต่พี่ปื้มจุกทัน
อ๋อเจอแต่พี่ปื้มจุกไวมากเลยใช่ป่ะ
ใช่
โอเคเราไปทางไหนกันต่อดี
ขึ้นภูเขา
พ่อเห็นตรงนู้นมี roller slide ด้วยไปเล่นกันไหม
ขึ้นภูเขาขึ้นภูเขา
อ๋อขึ้นภูเขาเหรอภูเขานี้ใช่ไหมไปดิ เลย โอ้ภูเขานี้ยากเหมือนกันนะที่นี่ไม่มีเชือกแล้วนะ ยากเลย โอ้ อีก2 ก้าวเท่านั้นจะถึงแล้ว โอ้ถึงแล้ว เอาพี่ปื้มผ่าน พี่ปื้มผ่านน่ะทุกคนเย้
เล่นบูปลานกันเพื่อนๆ
ไปเลย ผ่านด่าน
พี่เพื่อนทำเองนะ
พี่ปื้มสร้างด่านนี้ขึ้นมาเองเลยเหรอ ว้าว
ปี้เอาปี้
obby เหรอ <laughs> ถ้าไม่ผ่านเราต้องกลับมาจุดเริ่มต้นนะ แล้วด่านนี้ทำไงอะ
นี่คือ checkpoint
checkpoint เหรอ โอเค วงกลม checkpoint ต้องลอดรู
เกิดตรงนี้
ต้องลอดรูให้ได้ใช่ไหม โอ้โห เข้าผ่านจุด checkpoint แล้วต้องเข้ารูไข่ เดี๋ยว จุด checkpoint อ้าว ไปครับไป อ้าว เข้าเปลือกไข่เลย ขาห้ามตกนะ ขาห้ามตกนะ โอเค โอ้ด่านนี้ยากอ่ะ
หมุนให้หน่อย
โอ้ต้องลอยไข่ ต้องลอยไข่ออกไปขึ้นไปข้างบนให้ได้ใช่ไหม ไปไปไป โอ้ยยากอ่ะ ล้มแน่เลย <laughs> ไปจุด checkpoint ไปจุด checkpoint โอ้ผ่านแน่เลย โอ้ย checkpoint ยัง โอ้ย ด่านสุดท้าย เย้ ผ่านแล้วครับ obby Ball Castle ครับทุกคน ใครจะอยู่ได้นาน ใครไม่ไหวก็ต้องออกนะ <laughs> ที่นี่มีเกม Fizzy Fox ด้วยนะทุกคน อ้าว เข็นหินลงไปเลย ระวัง ระวังหินแตก โอ้ ระวังหินตกน้ำด้วยนะ อ้าว นี่ครับ ด่านนี้เราจะต้องรักษาหินไว้ให้ไปให้ไกลตกน้ำแล้ว โอ้หินเหลาแล้วนะพี่ปื้มนะ โอ้วิ่งตามเส้นเลยวิ่งตามเส้นเลย เน้นเลี้ยวให้ตรงทาง โอ้เพิ่มความเร็ว ว้าว perfect ตกไปแล้ว หินแตกพี่ปื้มเล่น roller slide นะทุกคน
พ่อเจ้าบูมาแล้ว
แล้วเราจะไปไหนกันดีล่ะ
ไม่อยู่
ไปโทน Tag Challenge ไหม
ไป
ไป เร็วไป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  Tag Challenge ตรงนี้นะทุกคน นี่เขาเพิ่งเปิดใหม่เลยทุกคนไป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 นี่เข้าเล่นเกมด่านนี้เลย นี่มาถึงเราจะต้อง เลือกสีที่เราจะเล่นนะเดี๋ยวเพิ่มเลือกสีอะไรสีเหลืองอ้าวกรอกชื่อตัวเองเลย อ้าวกรอกชื่อตัวเองแล้วกด go เลยนะ go go 5 4 3 2 1 0ไป ทุกคนต้องเข้าไปอยู่ในเขาวงกตและกดปุ่ม สีที่เราเลือกไว้นะ กดโอเค กดเลย โอเคสีเหลืองอยู่ไหนอีก ตรงนี้มีไหมครับตรงนี้ก็มีปุ่มนะทุกคน ตรงนี้เป็นสีเขียวนะสีเหลืองอยู่นี่สีเหลืองอยู่นี่ แต่พ่อกดให้ เจอแล้วสีเหลือง สีเหลืองครับสีเหลืองปุ๊บ ไอ้เปิ้ลตรงนู้นมีไหม มีอีกเปล่า นี่ครับมีให้กดเยอะมาก อยู่อันดับที่5 9 คะแนน อ้าว